สวัสดีค่ะทุกๆคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับพวกเราบ้าน TheycallmeMeaow นะคะ วันนี้เราก็มีความสุขสนุกสนานกันอีกแล้ว วันนี้เนี่ยปอเป้ยได้รวบรวมคำถามเด็ดๆนะคะคำถามหลักๆที่มีหลายคนถามบ้านเรากันเข้ามาเยอะมาก เพื่อเข้ามารวมตอบในคลิปเดียววันนี้นะคะปอเป้ยก็คัดสามคำถามหลักๆมาค่ะ มีหลายคนอยากรู้ว่าบ้านของเราเนี่ยมีแมวแบบเรามีทั้งแมวแก่ แมวแก่มาก แมวแก่น้อย มีแมวหลายตัวแมว สามสี่ ตัวนะคะคำถามที่หนึ่งเลยเนี่ยพี่เส้าเนี่ยเป็นแมวที่แก่ที่สุดในบ้าน แก่แล้วดูแลยังไง พี่เส้าตอนนี้สิบสี่ขวบแล้วนะ
เกือบเกือบสิบสี่ขวบยังไม่สิบสี่ขวบ
เกือบเกือบสิบเกือบเกือบสิบสี่เกือบสิบ
สิบสามขวบกว่าคือเดือนหน้าสิบสี่แล้ว
อ่าเดือนหน้าสิบสี่อ่ะใกล้จะสิบสี่ยังสิบสามอยู่อ่ะเออพี่เส้าอ่ะตั้งแต่เริ่มแก่มาอยากจะฟ้องทุกคนว่าเขาเป็นแมวที่แบบอารมณ์เปลี่ยนไวมาก อย่างเช่นแบบเวลาเรากอดอยู่ดีๆเงี้ยกำลังแบบเออเกาเคิมๆอยู่ดีๆงับ
อ่ะทดสอบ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 
กัดแขนเข้าให้ ไม่ต้องทดสอบนี่ดูแผล
อ่ะอ่ะทดสอบทดสอบ
ไม่เอา
ทดสอบ
ไม่บางทีเดี๋ยวนี้อ่ะเดี๋ยวนี้ดุมากเลยเนี่ยอันนี้คือเมื่อวานนะคะที่โดนไปก็จะเป็นแมวที่แบบอยู่ดีๆจะฉุนเฉียวก็ฉุนเฉียวอยู่ดีๆจะอารมณ์ดีก็อารมณ์ดีอันนี้เรา
อารมณ์แปรปรวนง่าย
อารมณ์แปรปรวนง่ายด้วยความแก่ของเขาแต่ว่าเราก็พยายามที่จะเข้าใจเขาให้มากขึ้นนะคะแล้วก็เราก็ได้ใช้ฟีโรโมนช่วยในการช่วยให้พี่เส้าอารมณ์ดีเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีแบบฟีโรโมนสังเคราะห์ในการช่วยให้แมวรู้สึกผ่อนคลายอารมณ์ดีขึ้นเงี้ยค่ะต้องดูแลเขาอย่างใกล้ชิดแล้วก็ทำให้เขารู้ว่าเราอยู่ข้างๆเขาตลอดเวลาเขาจะติดตากล้องมากเวลาเขาไม่สบายเลยเขาจะมองหาตาเขาจะมองหาตลอดเงี้ยค่ะก็นอนกอดลูบดูแลช่วงที่เดินทางระหว่างเดินทางเนี่ยก็เราต้องใช้ฟีโรโมนช่วยเหมือนกันเป็นฟีโรโมน Feliway นะคะฟีโรโมนแมวสังเคราะห์ที่เป็นแบบสเปรย์ถ้าอยู่บ้านอ่ะเราจะใช้แบบเสียบแบบ diffuser
นี่นี่นี่เสียบเสียบอยู่เนี่ยเสียบอยู่เนี่ย
อ่าเสียบอยู่ตอนนี้ก็เสียบอยู่
ใช่นี่เสียบอยู่
ถ้าอย่างตอนเดินทางอ่ะเส้าหลินอาจจะเดินทางแบบนั่งรถบ่อยแล้วเขาก็รู้ว่าเดินทางไปไหนจะไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยเราก็จะใช้แบบสเปรย์ฉีดในรถเพื่อให้เขารู้สึกผ่อนคลายขึ้นอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยในการดูแลแมวแก่ของเรานะคะแบบควบคุมอารมณ์ให้มันเสถียรภาพนิดนึงแต่ก็ต้องควบคู่ไปกับการดูแลเขาด้วยความเข้าใจ
นี่เขาต้องบอกนิดนึงนะเรื่องของสเปรย์คือไม่ได้ฉีดตามอากาศเหมือนพวกสเปรย์ดับกลิ่นนะต้องฉีดตามพวก
อ่า พื้นผิวพื้นผิว
วัสดุพื้นผิวเช่นเบาะรถหรือว่าผ้าอะไรอย่างเงี้ยสมมติเราเดินทางไปข้างนอกเนี่ยอาจจะมีผ้าสักผืนหนึ่งฉีดเอาไว้แล้วก็เอาไว้
ให้มันส่งกลิ่นออกมาแต่อย่าฉีดบนตัวแมวนะคะไม่ฉีดโดยตรงบนตัวแมวเพราะว่ามีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ค่ะต่อไปคำถามต่อไปใครคลั่งสุดในบ้านแล้วจัดการยังไงนะคะเรา
เออส่งกลิ่นออกมา ใครเลยนะ
ใครคลั่งบ้าคลั่งที่สุดในบ้านอืมใช่จะบอกว่าจริงๆแล้วแมวของเราคลั่งทุกตัวนะคะตามเวลาที่ต่างกันไปแต่ว่าถ้าที่สุดในบ้านเนี่ยให้หยงหรือเปล่าหยงปะ
บ้าคลั่ง หยงชุน
อ่ะหยงชุนซันไช่เนี่ยเบอร์สองแต่หยงชุนเนี่ยเบอร์หนึ่งวิธีการดูแลแมวคลั่งให้อยู่ร่วมกับชาวบ้านเขาได้อย่างสงบสุข
เบอร์สอง เอางี้ดีกว่า ทุกคนรู้จักเอ่อการ์ตูนเรื่อง Demon Slayer ใช่ไหม จะบอกว่า character ของอิโนสุเกะหมูป่าจอมคลั่งเนี่ยเหมือนหยงเลยคลั่งอย่างนั้นเลย
ค่ะวิธีการรีดพลังงานของเรานะคะก็คือการพยายามเล่นกับเขาให้มากที่สุดแต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ยคือเราเหนื่อย <laughs> เราจะเล่นกันตอนกลางคืนเราจะมีเวลาของเราที่จะเล่นกับแมวรีดพลังงานแมวแล้วก็เรามีนี่นะคะล้อวิ่งของแมว
อ่ะหยงหยงโชว์
ยงโชยง
หยงโชว์ความคลั่งแล้วหยง อ่ะแกไปโชว์หน่อย
อ่ะ วิ่งวิ่งเอ้าเอ้าเย่เฮ้เฮ้เอ้า เอาอีกเอาอีกเอาอีกสู้สู้สู้เขาสู้เขาไปเลยอิโนสุเกะอิโนสุเกะ ไปเลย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  และนี่ก็คือวงล้อรีดพลังงานของหยงที่จะมีแต่หยงที่ใช้นะคะเขาจะแบบบ้าคลั่งมากเขาจะวิ่งแบบ อุตลุดกล้ามหน้าอกนี่แบบล่ำเลยนะคะอันนี้ก็คือวิธีจัดการแมวคลั่งของเราแล้วก็แน่นอนว่าเราจะต้องมี Feliway นะคะเสียบ diffuser ไว้เพื่อให้แมวผ่อนคลายมากขึ้นนะคะเราแบบไม่ได้เสียบตลอดเวลาหรอกเสียบแบบว่าเพื่อต้องการความสงบสุขในบ้านอะไรอย่างนี้อ่านี่คือหยงนะคะแมวที่คลั่งที่สุดในบ้าน ต่อไปต่อไปคำถามเด็ดๆในข้อสุดท้ายแล้ววันนี้เราไม่มาหลายข้อนะคะคำถามข้อต่อไปก็คือเรามีแมวสี่ตัวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะสำหรับหลายคนแต่ว่ามันมีความต่างวัยมากๆแมวสิบสี่ขวบก็มีแมวหนึ่งขวบสองขวบก็มีเราบริหารจัดการดูแลแมวทั้งสี่ตัวของเรายังไงในบ้านหลัง
เขาเรียกว่าปัญหา generation gap
generation บริหารจัดการแมวต่าง generation แบบนี้ยังไงนะคะเราก็ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตอย่างอิสระมีความสุขเราจะรู้ธรรมชาติของเขาว่าแต่ละตัวตัวไหนเนี่ยใครสนิทกับใครเราควรเบรกเวลาใครไปแหย่ใครอะไรอย่างเงี้ยอ่ะพี่เศร้ากับกังฟูเนี่ยกังฟูจะให้ความเคารพยำเกรงพี่เศร้าจะไม่ทำอะไรให้พี่เศร้าแบบหงุดหงิดใจแต่พี่เศร้าอาจจะชอบรังแกกังฟูอย่างนี้อ่ะหยงเนี่ยจะติดกังฟูจะแบบนอบน้อมกับกังฟูรักกังฟูแต่จะซ่าใส่พี่เศร้าส่วนซันไช่เนี่ยเป็นแมวตัวเมียที่น่ารักอ่อนหวานนะคะเขาอาจจะซนของเขาแต่ว่าเขาจะไม่แหย่ใครไปเรื่อยเขาจะเป็นแบบว่า safe zone ของบ้านนะพี่เศร้าก็จะแบบไปซบกับซันไช่อย่างมีความสุขอย่างวันที่แบบเราเสียบ Feliway diffuser อย่างเงี้ยในบ้านเงี้ยบรรยากาศในบ้านผ่อนคลายพี่เศร้าเนี่ยก็จะไปอิงซบซันไช่นะคะเลียให้กันอ่ะบางทีก็เป็นหยงกับซันไช่นัวเนียดูแลกันเลียให้กันกังฟูเนี่ยก็จะเป็นแมวที่ดูแลน้องทุกตัวเลียให้น้องเล่นกับน้องส่วนซันไช่กับหยงเนี่ยจะแบบว่าวัยเขาไล่เลี่ยกันอ่ะเขาจะเล่นด้วยกันแบบบ้าคลั่งสนุกสนานอันนี้เราจะไม่ค่อยห้ามเราจะปล่อยให้เขาเล่นกันแต่ถ้าเขาไปแหย่พี่เศร้าเยอะๆรู้สึกเหมือนว่าพี่เศร้าจะเริ่มแบบไม่ค่อยโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเบรกจะมีคนอยู่ข้างล่างเนี่ยเล่นกับแมวคนนึงอีกคนก็อยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบโน้ตบุ๊กไว้ทำงานอยู่ตรงโซฟาข้างล่างมอนิเตอร์แมวนะคะมอนิเตอร์แมวตลอดค่ะอันนี้ก็คือแบบวิธีดูแลจัดการง่ายๆจริงๆเราไม่เรียกว่าบริหารหรอกเรียกว่า การปรับตัวอยู่ร่วมกันทั้งคนและแมวหกชีวิตในบ้านอย่างมีความสุขอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ Feliway นะคะ อย่างมากทั้ง diffuser ทั้งแบบสเปรย์เลย ไม่ว่าจะปัญหาเรื่องแบบแมวแก่อารมณ์แมว การปรับตัวเข้าหากันนะคะ แมวเด็กคลั่ง แมวแก่เบื่อ แมวแก่รำคาญอะไรอย่างนี้เราก็ได้ Feliway คอยช่วยเสมอ เพราะว่า Feliway เนี่ยเป็นฟีโรโมนสังเคราะห์ของแมวนะคะ จะเป็นฟีโรโมนแบบที่มันสังเคราะห์มาคล้ายกับฟีโรโมนที่ใบหน้าของแมวที่จะปล่อยออกมาเวลาที่แมวมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะใช้ในเวลาที่แมวเอ่อต้องปรับตัวเข้ากับแมวใหม่ แบบมีแมวตัวใหม่เข้ามาในบ้านแมวตัวเก่าเครียด แมวตัวใหม่เปลี่ยนสถานที่อยู่ใหม่ก็จะเครียด แมวออกเดินทางไปข้างนอกแมวเหงา แมวฉี่ไม่เป็นที่ แมวฉี่ไม่เป็นที่นี่ก็แสดงถึงความแบบงุนง่านของเขาใช่ไหมความเครียดความอะไรของเขาก็จะช่วยลดอาการตรงนั้นได้นะคะ เพราะว่าแมวเนี่ยเอ่ออยู่ได้ด้วยสัญชาตญาณนะคะ ฟีโรโมนก็เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตสำหรับวันนี้นะคะนี่ก็คือวิธีการจัดการดูแลและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขของบ้าน Theycallmemeaow นะคะสามคำถามหลักๆบ่อยๆนะคะ ที่มีคนถามเข้ามาเรามาตอบให้แล้วนะคะ ถ้าใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับบ้าน Theycallmemeaow ของเราอีกหรือว่าชีวิตประจำวันของแมวของเรานะคะ ก็สามารถส่งคำถามเข้ามาคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะรวบรวมมาตอบให้ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ครอบครัวของเราก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะบ๊ายบาย